สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เอกชัยสิงหติราช อายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ปอดอักเสบเป็นโรคที่อันตรายครับ คือปอดอักเสบเนี่ยมันเป็นคำที่เราใช้กว้างๆนะครับ มีอีกคำหนึ่งที่ใช้แทนได้ก็คือปอดบวม แต่ปอดอักเสบเนี่ยเราจะบ่งบอกถึงภาวะที่ติดเชื้อ ซึ่งถ้าในบางรายเนี่ยถ้าติดเชื้อรุนแรงก็อาจจะมีภาวะการหายใจล้มเหลวต้องใส่ท่อหายใจได้ ก็ถือว่าเป็นโรคที่อันตรายครับ โรคปอดอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากการติดเชื้อนะครับ ซึ่งเชื้อเนี่ยมันมีทั้งแบคทีเรียและไวรัสนะฮะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นจากไวรัสแต่อาการจะไม่มาก คนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเป็นจากแบคทีเรียอาการจะค่อนข้างมาก อาการที่เราพบบ่อยๆก็คือไข้ไอแล้วก็หอบเหนื่อยครับ คือถ้าเป็นจากไวรัสเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆก็ที่ผ่านมาก็ได้แก่โรคโควิด ถ้าเกิดว่ามีอาการลงปอดเราก็เรียกว่าปอดอักเสบจากโควิด การฉีดวัคซีนจำเป็นสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยง ทีนี้ใครที่มีความเสี่ยงบ้างก็หนึ่งในบุคคลที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป คือการที่เกิดติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้เนื่องจากเราเชื่อว่าภูมิคุ้มกันเมื่อผ่านไปจากวัยเด็กสู่วัยชรา อายุมากขึ้นภูมิคุ้มกันเราจะลดลง เพราะฉะนั้นเมื่ออายุมากกว่า หกสิบห้า ความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียจะเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ในคนที่อายุน้อยกว่า หกสิบห้า เราจะแนะนำในผู้ป่วยหรือว่าบุคคลที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น คนไข้ที่กินยากดภูมิคุ้มกันนะครับ หรือเป็นคนไข้ที่ได้รับยาเคมีบำบัด หรือเป็นคนไข้ที่มีโรคหัวใจ โรคปอด โรคตับ การป้องกัน เราก็คงต้องดูจากว่าเป็นปัจจัยภายนอกหรือภายใน การป้องกันจากภายนอกก็คือเมื่อมีการระบาดของเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียในชุมชน เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่สถานที่นั้น หรือว่าเราสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งก็จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนการป้องกันจากภายในตัวเราเอง ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ หมั่นออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงการฉีดวัคซีนครับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบในประเทศไทย ปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ ชนิด สิบสาม สายพันธุ์ ชนิด สิบห้า สายพันธุ์ และชนิด ยี่สิบสาม สายพันธุ์ เราแนะนำให้ฉีดวัคซีน สอง ชนิด เช่น ถ้าท่านมาหาแพทย์ที่โรงพยาบาล เราก็จะแนะนำให้ฉีดชนิด สิบสาม สายพันธุ์ หรือชนิด สิบห้า สายพันธุ์ แล้วตามด้วยชนิด ยี่สิบสาม สายพันธุ์ครับ ระยะห่างของการฉีดวัคซีน เวลาที่เหมาะสมคือ หนึ่ง ปี แต่ถ้ากรณีเร่งด่วนเราสามารถฉีดได้ภายในระยะเวลา แปด สัปดาห์ การฉีดวัคซีนมีผลข้างเคียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ อาจจะมีอาการปวดเมื่อยบริเวณที่ฉีด หรืออาจจะมีไข้ต่ำๆ แต่ส่วนใหญ่มักไม่มีอาการอะไรนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่านให้มารับวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบนะครับ ซึ่งท่านที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคปอด โรคตับ โรคไต โรคเบาหวาน หรือท่านที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ท่านสามารถมาปรึกษาแพทย์และรับวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบได้พร้อมกับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ในวันเดียวกันเลยครับ